สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ครับคุณคิวครับ
สวัสดีครับผม
นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ฮะ เป็นอีกไลฟ์หนึ่งที่ใครหลาย ๆ คนนั้นรอคอย
อือฮึ
นะครับ วันนี้ครับ 5060 ครับ วันนี้ครับ
ครับตัวดูเอา
นะครับ 5060 ครับ Palit ตัว Dual เหมือนเดิม วันนี้เขาเรียกว่าตัวน้อง
ตัวน้อง
มาเจอกับตัวพี่
เฮ้ยเอ้ยเหมือนกันเลย
โอ้โห 560 Ti
ครับ
มีคำว่าทิขึ้นมา
TI
มีคำว่า TI ขึ้นมาแสดงว่ามันจะแรงขึ้น โอเค
ใช่
แล้ววันนี้ผมปรับ CPU ใหม่ด้วย
เปลี่ยน
ให้เหมาะสมด้วย
ครับนี่
เป็น i5 74 ว่ะ วันนี้ควรเป็นตัวนี้ละ
นะครับ จริง
i5 14 4F 10 Core 16 Thread Turbo 4.7 เมนบอร์ดปรับเหมือนกันเป็น
ขึ้นมา ครับ
B แล้ว
B70M นะครับ
Gigabyte B70M RAM ยังเหมือนเดิมก็คือเปลี่ยนแค่ CPU กับเมนบอร์ดนะ
ครับผม
DDR4 Bus Speed 3,200 MHz และ
ครับ
ID Cooling SE 214 XT Plus ครับเป็นตัวพัดลมคู่
ครับ 4 ขีดไป
Storage อ๋อ600วัตต์80วัตต์ไว้ แต่ถ้าสมมติว่า
ใน 5060
ใน 5060 แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเป็น 560 Ti ก็ 650 วัตต์ 80 วัตต์บอลไป
เพิ่มไปนะครับ
นะครับแล้วก็ Storage วันนี้1 TB ไป
เอ้ย
ดังนั้นครับ วันนี้ครับ i5 14 F ซะ ใส่ sink ซะ
บอร์ด B ด้วย
บอร์ด B ซะ
ครับ
5060 ซะ 32 กิก DDR4 ก่อน ถ้าคุณเลือก
5060
5060 ก็คือตามราคาที่ตามป้ายเหลืองนั่นแหละ 25,790 ครับ
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าพี่เปาครับ ผมอยากสุดว่ะ 560 Ti Duo ครับ เปลี่ยนการ์ดจอเป็น 560 Ti
อ่าฮะ
เปลี่ยน power เป็น 650 วัตต์ 80 วัตต์บอล
ครับ
ราคาเท่านี้
30,000นะ
30,000 i5 14 F ทั้งคู่
เหมือนกัน
เมนบอร์ดทั้งคู่ B70M
ครับ
นะครับ
แรมทั้งคู่
32 DDR4 ทั้งคู่
3,200
กราฟิกการ์ดนี่ครับ ของผมเป็น 500 Ti ครับ
ของผม5060เฉยๆ
โอเค
นี่แค่นี้เองนะครับมา
ง่ายๆดังนั้นวันนี้อัญเชิญเกมแรกเหมือนเดิม Forza Horizon 5 ครับ
ครับผม Full HD ครับ
Full HD ครับ
พลังดิบนะและ
Extreme ครับ
Extreme ครับ
ตามราคาว่ะ ตามราคา
4,000 4,700
ตามราคาแข่งโป๊กเลย 500 Ti กูแข่งโป๊กเลยตามราคา
ครับก็ ใช่ตามราคาจริงยิ่งแพงยิ่งแรงนะครับ
139 กับ 111 X อะไร
111 X8 ครับที่เหลือเป็นไฮ
ไม่ได้ผมค่อยถามคนดูใหม่ ต่างเยอะ เอ้ย คิว ก็
ฮะ
เอ้ย
อ้าว
เอาไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วจะฉากนะทำไม TI Frame ต้องกับปกติก็เป็นที่ ก็ไม่รู้แหละ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็เป็นที่ฉากไปที่อะไรก็ว่ากันไป
ตอนแรกยังชนะเลย
ใช่ครับ
ผมว่า
129กับ124 อันนี้ไม่ฉีก
ไม่ฉีก
ไม่ฉีก ก็ตามนั้นนะ
ตามนั้นครับ
ไม่ฉีกคือไม่ฉีกนะทนดู เพราะ Forza แม่งฉีกกระจาย เป็นเกมๆไป
เป็นเกมไป
ต่อ
PUBG Full HD
โอเค
Render Scale 100นะ
โอเคเรื่องเรียบร้อยอันต้าโอเคเอาคิว
Ultra นะครับ
มันจะไม่ฉีกเอาเนี่ยดิ
ผมว่าเป็น Full HD ไม่ฉีกอยู่แล้ว
แป๊บนึงครับ ขอซุปเอ้ยฉีกละ เห็นไหมนะ โอเคนะ make sense นะ การ์ด run ไม่เต็ม
ครับทั้งคู่
เป็นที่เกม
เป็นเกม
นะครับโอเค
แล้วก็ นิ่งทั้งคู่อ่ะ ผมว่าไม่ค่อยฉีกเท่าไหร่ Full HD ครับ
อันนี้
ปรับ High
high ป่ะ high DL balance
Frame Gen
Play high
Lay High
โอเค
มันเท่าไหร่นะครับ
โอเคอันเนี้ยถือว่า make sense โอเคไหม
เกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่
ใช่ครับ
3A ฮะ
ใช่ครับนี่คือกราฟ 3A อันนี้มันจะคมมากยิ่งขึ้นเราจะเห็นอะไรแตกต่างมากยิ่งขึ้นนะครับ
เออ ครับผม
โอเค
ดูดิ
อันเนี้ยถือว่า make sense เนี่ย18เนี่ยถือว่าโอ้โห make sense จัด
ครับผม
make sense แบบ make sense เลยนะ
แต่ใครจะมองว่าฉีกไม่ฉีกนี่แล้วแต่คนนะครับ
ควรจะเป็นแบบนี้ใช่ เอา Helldiver ดีกว่านะครับ
Display ครับพี่เปาเป็น Full HD ก่อน Ultra แล้วกัน
native ไหม
Native เลยครับ
ประมาณนี้แต่ก็ไม่ฉีกเท่าไหร่นะคิว
ใช่ครับ แต่
แต่อันนี้จริงละ
อันนี้ถูกแล้วอันนี้ถูกแล้ว
ไม่หนีเท่าไหร่นะ อันนี้มุมนี้ชัดกว่าอันนี้ชัดฉากเดียวกันอะไรเดียวกันเห็นปะ10
อ่าฮะ
เฟรม นะครับ
Full HD
Lay very high ปรับภาพ cinematic นะครับ multi frame gen 2x ก่อนไหม
อ่ะ 2x ก่อน อันนี้ 2x
อันนี้ต่างอันนี้ test จบไหม ไม่จบก็ได้นะ
ไม่จบก็ได้
อันเนี้ย
เราไปจบ 4x ดีกว่า
ตามชอบ
ครับ
อันเนี้ยตามชอบ
อืม
ตามชอบนะ ถ้า 4x แล้วเนี่ยไงเห็นปะ
อืม
มัน200ปลายกับ200ต้นน่ะแล้วมันจะแยกกันออกไหมอ่ะ
ใช่ เป็นผมก็คิดเหมือนกันอ่ะ ไอ้4,700อ่ะ
มันลื่นเหมือนมันเห็นปะ
อืม
แล้วแต่คนดูไว้เฮ้ยผมยังไงก็ได้ครับ250
ครับแล้วแต่เลย
เฟรมกับ219 เฟรม Full HD DL balance เราเริ่มได้ 2x ดีไหมปรับสุดนะ
โอเค 2x ปรับ super ผ่าน
อย่าเครียดครับเครื่องวัดความดันล่างขึ้น200แล้วครับ
เครื่องว่าความดัน
<laughs> ไม่ใช่ ไอเนี้ยเหรอการกินไฟ
กินมันหน่วยเป็นวัตต์ครับ
โอ้ยไม่ใช่การวัดความดันครับน้อง
หน่วยเป็นวัตต์นะ
การกินไฟครับเอ้ย
ครับ
make sense
ชัดเจนดี
โอเค
ด้วยนะครับ
แต่ว่าคือต้องบอกตรงว่าเอาสาระนะครับทุกคน
อืม
แม่งลื่นทั้งคู่อะ
จริง
แล้วแต่คนชอบอะ
latency ไม่มีครับ
FiveM ผมว่าไม่ต่างด้วย
อืม
ใช่รถคันเดียวกันด้วยอะอันนี้ก็เป็นไปตามคาด
ครับ อืม
ประมาณนี้โอ้ก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะ ต่อไปลั่นจัดเลยครับสุดไปเลย 4x
อ่ะ 4x เนี่ย มันเยอะเยอะทั้งคู่ไหมอ่ะ
คือ ต้องบอกก่อนว่า ไม่มี latency ทั้งคู่
ใช่ครับ
นะครับ แต่เฟรมสูงทั้งคู่คนดู
อ่าฮะ
มันยังไงวะเนี่ย กูว่าคนลังเลนะงานเนี้ยเห็นปะ
ว่าตัวไหนก็ได้
108 106เนี่ย
อืม
ดูได้
ครับผม ตรงนั้นแหละ TA เลย
TA
ครับผมแล้วก็
นี่ดิบนะ
ดิบครับ แล้วก็ Ultra Nightmare
คิวมาเปิดไปดินี่ดิบนะ
อ๋อโอเค
โอ้ยโอ้ยเนี่ยมันจะเป็นซะอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะ ผมว่าก็คิดอยู่ดีอะ
แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่ามันโอ้ก็ต่างอยู่ประมาณ10 เฟรมนะคุณคิวนะครับ
<laughs> ครับผม
อ่ะ
ต่อไปล่ะครับ
2x DL balance 2x
โอเค นี่คือ 2x แล้ว
R ป่ะ
ครับ
ไม่หนีอ่ะ
ไม่หนีแต่พี่เปาดูชนะกว่านะ
ผมดูชนะแต่ผมไม่หนีเลย
เดี๋ยวอาจจะคนละ
ขอดูก่อนนะใช่เหรอคิว หรือว่าตาม VRAM เฮ้ยเนี่ยประมาณนี้แหละถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วประมาณนี้แหละคุณดู
ก็ผม test ก็อย่างนี้นะ ครับผม ลั่น 4 เลยไหมครับ มัน multi frame gen อ่ะมันจะไม่ค่อยฉีกแล้ว
อันเนี้ยฉีกแล้ว
อืม ต้อง
ฉีกแค่เนี้ย
ฉีกแค่นี้เราจะ ชิดแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่กินไฟปกตินะ
ถูกครับถูกครับ
เนี่ยก็270 234ที่ถูกต้องแล้วครับ
ครับ
ถูกแล้วครับประมาณนี้แหละครับ ใช่ Full HD
ดี Ultimate
DL Balance
ครับ
4x
4x
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเฟรมตามราคาครับอ๋อเห็นปะ
นั่นที่ไม่มี
เนี่ยผมว่าอันนี้เราเปิด 4x ก่อนแล้วค่อยไล่ลงนะครับ
ครับ
โอเคไหมครับ
ประมาณนี้
เคลียร์นะ อันนี้มันก็จะประมาณนี้แหละครับ
ครับผม
ต่อไปเราลดเป็น 2x ไหม
ปึ๊บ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 
ก็ ไม่แปลกใจ
ประมาณนี้แหละ
ไม่แปลกใจเลย
ใช่ประมาณนี้แหละนะครับ
ก็แล้วแต่คนดูตัดสินใจนะครับผม test ให้หมดแล้ว
โอ้ยโอเคนะครับ น้อย ผมว่าผมไม่ได้โดนศัตรูยิง
มึงโดนมึงยิงมึงโง่มึงโดนยิงอะไรโดนอะไรตายอ่ะ
โดนยิงหลัง <laughs> โดนยิงหลัง เออ โอ้ยโอเคนะครับ
เอาป่ะเดี๋ยว
ครับผม
Full HD DL Balance เอา 1x ก่อน
เอา 1x ก่อนโอเค2x นะครับ
Very high ว่าอย่างนี้คนอย่างนี้พังเลยคิว
อันนี้ก็คือ 2x ครับ
2x ครับ
โอ้โหนี่
ก็ไม่ได้
2x เกมนี้เฟรมเยอะจัง
มันสูงมากๆอยู่แล้วว่ะ
ใช่ คือ มันเลือกตามความพอใจแล้วอะ จริง
ต่อไปผมว่าผมน่าจะเอาสุดเลยนะ
4เลย
4เหรอ
เป็น3โอเค โอ้โหอันนี้ก็300แล้วอะโอ้โห้
โอ ย
อันนู้น <laughs> นึกว่าโรแลนด์
โอ้ย
มันดี frame gen อ่ะ มันตัวไหนก็ได้แล้วครับไม่ว่าจะเกมไหนนะ
คือมันแรงคู่เลยว่ะรอบเนี้ย
แรงแรงครับผม
แล้วบางทีบางคนอาจจะคิดว่า350แม่งเกินไปหรือเปล่า
จริงแล้ว latency อ่ะ
แต่ว่า latency ไม่มีด้วยนะไม่มี latency นะไม่มี latency นะไม่มี latency นะปกตินะ
ครับผม เอาผมกดอะไรนี่ off frame gen off upscale นะครับ
โอเค
โอเคอันนี้พลังดิบนะ นี่
โอ้ย มึงเหน่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอ้ย
มึงเหน่งอะเฮ้ย
ไหนที่เดียวกันนี่
เฮ้ยดิบไม่ตะเอ้ยคุณดู
เท่ากันเลยครับ
ถ้าอยู่ฉากเดียวกันอะเห็นป่ะ
ใช่อยู่แถวเดียวกัน
เนี่ยฉากเดียวกันอะอินซอยไหม
อินซอยได้ครับผม
ได้มา Full HD DL Balance Frame Gen ปรับสุดครับ
อันนี้ 4x ไว้นะครับ
4x ไว้ครับ
ใช่ครับเหมือนกันตอนนี้แบบนี้เลย
โอเค
<laughs> อันนั้นน้อยกว่า
การ์ดไม่กิน
ใช่อันนั้นน้อยกว่านะครับมันแกว่งอ่ะเกมเนี้ย
มันไม่นิ่งครับ
ใช่ครับมันแกว่ง
มันแกว่ง แล้วกินไฟ TDP ไม่เต็มด้วยแต่ถ้าถามว่าสูงกว่าไหมก็อยู่ใน rate ที่สูงกว่านะ
เนี่ยเห็นไหมตามนั้นครับเก
เนี่ยมันก็มีจังหวะแต่ก็ถามว่าสูงกว่าไหมผมว่า
มมันยังนี่อยู่เลย
5060 ก็เนี่ยเห็นปะ500 Ti ก็207 210 นะแต่ว่า
ครับ
5060 เนี่ยก็นั่นแหละเละคือมันไม่ข้าม 200ครับมันไม่ข้าม 170 เลยครับ สังเกตดูจอขวานะ
อืม
แต่ผมเนี่ย200 ได้
ครับผม
เท่าที่ผมดูinZOI ยังไม่อยากนับด้วยซ้ำไป ถือว่าวันนี้มันไม่เสถียรอะ
ยังไม่นิ่งสักทีอ่ะ ครับผม
อะไรดีวะ
พลังดิบ
เอาดิบเลยไหมล่ะ
ดิบเลยครับ
TAU
TAU
ดิบ
off เรียบร้อย
อันนี้คือดิบ100โอ้ยดิบดิบไม่หนีครับ ดิบก็ประมาณ 12%นะ QQ เนาะ
ครับประมาณนั้น 15% ประมาณนั้น
เออ
เนี่ย60 90ประมาณนี้
ก็อันนี้ก็ประมาณสัก85 68อะ
ประมาณนี้เอาตาย
อะไรดีวะ Full HD
Full HD อยู่แล้ว
DL4X
Full ไปเลยไหม
Balance ใช่เดี๋ยวค่อยลง
balance นะ
Ultra เล Ultra โอเค คุณ JJ ไม่มีครับ อันนี้คือต่างกันตามนี้บน
ชัดเจน
4X นะ
ครับ
ลองเดินดูก็ได้ไม่มีอะไรที่ทั้งคู่ frame rate ตามชอบแบบคนดูผมวันนี้ผมว่าผมก็ขายตามความจริงอะนะร้อยใช่ครับ 160 110ใช่
จริงเหมือนเดิมครับ 15%
17%อยู่แล้ว
15%
ใช่ครับ
17% เออเนี่ย170 150
เนี่ยก็ make sense ครับ
ครับผม ครับผม
ลงมา 2x
ลงไป
test ยังวะ
ทูนะครับ
เห็นปะก็ไม่ได้แบบว่าแปลกใจอะไร
ครับผม
ก็ 9783 92 89เนี่ยเห็นไหม90
นี่
90 กว่าตรงเนี้ยเห็นปะ
ครับ ประมาณนี้อะอะไรก็ไม่รู้33
เออเดียว balance EPX ปรับสุด
Epic ครับผม
โอเค
Full HD
เอ้ย เดี๋ยว
ต่างครับ
ต่างครับ
แต่ไม่ใช่เกมนี้นะ เกมนี้มี frame gen นะ ผมตัดออก
10 เฟรม10 เฟรม 10 เฟรม
เหลือจะเชื่อ
ผมรับประกันเลยว่าสิ่งที่ทุกคนดูผมมาซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งแต่คนดูหรือคุณผู้ชมนั้นจะได้รับประโยชน์จาก iHAVECPU แบบเต็มที่
ครับ
5060 แม่งเจอกับ 4060 4060 Ti และวันนี้เจอกับ 5060 Ti ก็เราได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง
อืม
นะครับ ครั้งหน้าเราจะเป็นยังไงก็ว่ากันไป
ครับผมนะ
นะครับโอเค เนอะประมาณนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจกันด้วยนะครับ